ครับนะนะคลิปนี้เดี๋ยวมา test รอกสตีทตัวนี้นะครับนะครับถ้ารอกของใครมีอาการเป็นแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับนะครับมันซ่อมได้นะครับก็ตัวนี้เป็นรอกลูกค้านะครับส่งมาล้างแล้วก็มาเช็คระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับนะครับแล้วก็เช็คดูแล้วแม่เหล็กมัน mark แม่เหล็กมันเคลื่อนนะครับตัวนี้นะครับตีไม่ออกหมุนแขนยังหนืดเลยนะครับตีเหยื่อไม่ออกปรับเลขศูนย์เลขอะไรก็ตีไม่ออกนะครับอันนี้ผมก็ล้างเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลอง test ดูนะครับว่าจะออกไหมเหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อกระดี่นะครับเป็นเหยื่อกระดี่เป็นเหยื่อกระดี่เดี๋ยวมาลองดูอันนี้ผมปรับไปที่เบอร์ศูนย์ก่อนนะครับปรับคอนชิดๆเลยนะกด free spool นะเดี๋ยวดูเหยื่อไม่ตกนะเดี๋ยวผมคลายนิดเดียวอ่าแค่พอเหยื่อไหลนะนิดเดียวนะโอเคนะเลขศูนย์นะคุมยากนะมันจะลื่นเดี๋ยวต้องค่อยๆหน่อยแล้วกันแล้วกันพยายามอ่ะนี่ลื่นจนฟู่เลยนะผมเอานิ้วเลียตลอดแล้วยังยังคุมไม่ได้นะเลขศูนย์นะอันนี้คือตีให้ลองว่ามันฟู่อ่ะตีให้รู้ว่ามันลื่นอ่ะฟู่คุมไม่อยู่อ่ะนะครับมันลื่นแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมจะพยายามบอกให้เจ้าของเจ้าของรอกได้ดูนะครับอีกไม้นึงครับเลขศูนย์นะครับแต่ปรับคอนเข้ามาชิดนิดนึงแล้วกันเมื่อกี้มันลื่นไปนะครับแทบไม่เหยื่อแทบไม่ตกอ่ะเหยื่อเกือบสิบกรัมนะดูดิหนืดนะแทบไม่ตกอ่ะถ้าลื่นถ้าปรับไหลนี่น่าจะคุมไม่อยู่นี่อันนี้พอได้เอานิ้วเลียตลอดเลยนะครับก็ได้ระยะอยู่ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบเมตรได้นะยี่สิบกว่าเมตรได้นะครับอ่าอันนี้ก็คือลองว่าเลขศูนย์มันประมาณไหนนะครับเอานิ้วกดสายตลอดเลยไม่งั้นฟู่นะขนาดปรับปรับคอนชิดๆแล้วนะเดี๋ยวก็โดดไปที่เลขสองเลยแล้วกันนะครับคลายคอนออกหน่อยนึงนะเมื่อกี้มันหนืดไปอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูนี่ก็ยังเอานิ้วเลียอยู่นะสังเกตดูที่นิ้วนะเห็นไหมกี่เมตรนับสายดูเองแล้วกันนะนะครับนี่ตีออกแล้วนะครับก็ปกตินะครับรอกใครมีปัญหาเรื่องหน่วงแม่เหล็กอะไรพวกนี้นะครับก็ลองส่งมาเช็คดูได้นะครับนะครับเลขสองยังตีได้นะคลายออกด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันอ่ะเลขสี่นะครับนี่นี่เลขสี่นะครับอ่ะเหยื่อประมาณนี้ก็ได้ระยะประมาณนี้ก็โอเคเลยนะครับถือว่าไกลแล้วนะครับนี่แค่นี้ก็ข้ามคลองแล้วนะครับไม่ต้องบ่อผมมันกว้างนะครับตีระยะแค่นี้ไม่ต้องห่วงข้ามคลองแน่นอนครับเหลือๆนะครับโอเคก็เช็คซ่อมล้างฟื้นฟูกลับมาสภาพเดิมแล้วนะครับนะครับแม่เหล็กมีปัญหาแม่เหล็ก mark มันเคลื่อนนะครับอืมเรียบร้อยเดี๋ยวลองดูเบอร์ยี่สิบเลยแล้วกันให้มันหนืดๆนะมันจะได้ระยะไหม นี่ยี่สิบ ตกแค่นี้นะครับไม่น่าถึงสิบเมตรนะ สิบเมตรได้นะเห็นไหมมันระบบหน่วงก็ปกติแล้วนะปรับยี่สิบมันก็หนืดนะครับ หนืดอ่าปรับศูนย์มันก็ลื่นนะครับ ก็กลับมาปกตินะครับนี่เบอร์ศูนย์นะ เบอร์ศูนย์ สะบัดเบาๆพอมันคุมยาก เบอร์ศูนย์ นี่เบอร์ศูนย์ นะไกลไหม นับสายดูแล้วกันกี่สีอ่ะดูนะ สายกี่สี อืมโอเคนะครับเรียบร้อย ตัวนี้ต้องออกมา test ให้ดูนะเพราะว่ามันซ่อมระบบแม่เหล็กด้วยนะครับมันต้องมาดูหน้างานว่ามันปกติจริงไหมนะครับถ้าล้างธรรมดาก็ไม่ได้ออกมา test แบบนี้หรอกนะฮะโอเคครับส่งงานล้างซ่อมนะครับฟื้นฟูรอก Daiwa Steez นะครับ